ครับสวัสดีครับผมประดิษฐ์นะครับที่ดินแบ่งขายจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับแล้วก็ บ้านใกล้เคียงที่แปลงที่ดินเรานะครับ ครับอ่าตรงนี้เป็นลาดถนนลาดยางนะครับเข้าหมู่บ้านนะครับ ห่างจากถนนหลักประมาณ กิโลครึ่งนะครับ ก็เมื่อเช้าเรา มาทำถนนนะครับแล้วก็ลงหินคกตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับที่ดินเราลงจาก ถนนลาดยางนะครับแปดสิบเมตรนะครับ ก็เป็นแปลงสวนป่าที่ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับด้านซ้ายมือนะครับ ตอนนี้เราเดินมาชมที่ดินนะครับเราขุด บ่อเล็กๆนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะ เติมน้ำนะครับ ครับที่ดินก็มีไฟฟ้านะครับ น้ำประปาจะอยู่ด้านด้านนี้นะครับ ที่ดินเราก็คือ จาก ตรงถนนนะครับ แล้วถนนตรง เสาไฟนี่ครับแล้วก็ติดถนนยาวไปห้าสิบหกเมตรนะครับพื้นที่สองไร่สี่สิบเจ็ดตารางวานะครับ นี่ครับคือด้านหน้าตรงนี้ที่เราขุด บ่อไว้นะครับ นะครับต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ครับเดี๋ยวเรา ลองเข้าไปดูในแปลงที่ดินเรานะครับ นะครับเราขุดบ่อไว้เพิ่ง เพิ่งนี้นะครับเพิ่งนี้เราก็ น่าจะเติมน้ำได้นะครับกำลังหาคน สูบน้ำอยู่นะครับ นะครับตรงนี้ก็อาจจะจะเป็นที่ปลูกบ้านนะครับที่เรา ถมไว้ให้นะครับดูบรรยากาศนะครับก็ร่มรื่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านหรือเอา ตั้งโต๊ะนะครับตั้งโต๊ะนั่งในร่มนะครับ จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันช่วงเย็นก็ได้นะครับก็คือมัน อยู่ใต้ร่มไม้นะครับบรรยากาศ ตรงนู้นก็เป็นบ่อเก่าอยู่อีกบ่อหนึ่งนะครับ กับที่ดินของเรานะครับ เป็นสวนป่าทั้งหมดเลยนะครับ นอกนอกจาก บริเวณที่ปลูกบ้านนะครับ ครับเป็นส่วนมากก็จะเป็นป่าประดู่นะครับ ไม่ไกลบ้านคนด้านในก็จะมีบ้านบ้านคนอีกนะครับแล้วก็ที่เราเดินมานะครับ ถ้าเราเอาบวมปลูกก็ก็ดีนะครับเหมาะ อยู่ครับ แล้วก็ทำสะพาน ตรงนี้จะเป็นร่องร่องน้ำที่ เวลาฝนตกก็คือหรือ สูบน้ำเพื่อเลี้ยงต้นไม้นะครับ ครับ บรรยากาศคือร่มรื่นมากนะครับ ครับ เรามาดูด้านด้านในนะครับครับส่วนมากก็จะเป็น ไม้ประดู่นะครับแล้วก็ ข้างในอาจจะเป็น ไม้จามจุรีหรือไม้ตะคึกนะครับ นะครับแล้วก็มีด้านหน้าเป็น มะขามหวานนะครับ มะขามหวานอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดต้นนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นที่ปลูกบ้านคือถ้า เราจะเราจะปลูกบ้านเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ขุดบ่อหรือถมที่แล้วเราขุดให้หมดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ลองแวะ เข้ามาชมที่ดินเราได้ครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นประมาณสัก เกือบเกือบหกโมงนะครับ หกโมงเย็นครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะ ลงวิดีโอให้ให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้เป็นดินดีดีมากครับดิน ขนาดอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนมากจะเป็น ต้นประดู่นะครับ ประมาณสัก ห้าหกร้อยต้นนะครับ พื้นที่สองไร่สี่สิบเจ็ดตารางวานะครับ แล้วก็ มีที่ปลูกบ้านให้นะครับ มีบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำมี ที่นั่งเล่นนะครับ ที่นั่งเล่นก็คือตรง ใต้ร่มมะขามนี่ครับ นะครับ แล้วก็ไม่ไกลเขตชุมชนนะครับที่ที่เราเห็นนะครับ ก็คือ เป็นบ้านคนแล้วก็ลาดยางประมาณแปดสิบเมตรนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจลองแวะเข้ามาชมได้ครับ ขอบคุณมากครับ หรือโทรมาติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ครับ